สวัสดีครับช่างเอ๋ทำได้ครับ วันนี้ช่างเอ๋จะพามาดูเพื่อนๆมาทำ มอเตอร์มหัศจรรย์นะครับกับปั๊มชักนะครับ ซึ่งเราจะ DIY เพื่อจะมาใช้ใน สวนเกษตรนะครับซึ่งเป็นสวนทุเรียนนะครับซึ่งใช้ระบบน้ำหยดนะครับโดยช่างเอ๋จะพาเพื่อนๆมาเลือกซื้อ อุปกรณ์สำหรับ ใช้ในงานสูบน้ำนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น มอเตอร์มหัศจรรย์นะครับเพื่อนๆซึ่งอยู่ในเครื่องซักผ้ารุ่นต่างๆเดี๋ยวช่างเออธิบายให้ฟังแล้วก็จะเป็น ปั๊มชักนะครับซึ่ง คอนเซปต์ช่างเอก็คือเราจะเลือกซื้อ ของที่เหลือใช้นะครับจากร้านของเก่านะครับซึ่งช่วงนี้ยุคโควิด เงินทองก็ไม่ค่อยมีครับช่างเอจะพาเพื่อนๆมา ทำ ราคาถูกๆนะครับสำหรับงาน สูบน้ำโดยใช้โซลาร์เซลล์นะครับเพื่อนๆซึ่งเราจะประหยัดเงินได้เยอะเลยครับ เพื่อนๆมาดูช่างเอนะครับว่าช่างเอ จะพามาเลือกซื้อเลือกอย่างไรนะครับสำหรับ อุปกรณ์ที่ช่างเอจะพูดต่อไปนี้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับ จะเป็นปั๊มเอ้ยไม่เป็นมอเตอร์มหัศจรรย์นะครับเพื่อนๆหรือว่ามอเตอร์ universelle นะครับซึ่งช่างเอไปเลือกซื้อมานะครับซึ่งมีสองยี่ห้อนะครับ ซึ่งเขาจะอยู่ใน ตู้ซักผ้าที่เป็นตู้ฝาหน้านะครับเพื่อนๆตู้ฝาหน้านะครับอย่างตัวแรกนะครับจะเป็นยี่ห้ออิเล็กโทรลักนะครับเพื่อนๆรุ่น อี ดับเบิลยู เอฟ เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ซึ่งจะอยู่ในเครื่องซักผ้า ฝาหน้านะครับเพื่อนๆและอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นยี่ห้อซีเมนนะครับ รุ่น เอ็น ดับเบิลยู หนึ่งสอง เอส สี่หก ที เอช นะครับขนาด วัตต์ของเขานะครับที่อยู่ใน nameplate เครื่องนะครับก็คือ สองพัน วัตต์นะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นปั๊มชักนะครับ ตัวนี้ก็ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับสำหรับ เป็นตัวดูดน้ำเพื่อจะส่งไปให้แท้ง เพื่อทำระบบน้ำหยดนะครับซึ่งตัวนี้ก็ซื้อของเก่ามานะครับในราคาสี่ร้อยบาทนะครับเดี๋ยวช่างเอจะบอกว่าซ่อมอย่างไรนะครับหมดไปเยอะเท่าไหร่ ตัวนี้ก็ตัวละห้าร้อยนะครับเพื่อน บางแหล่งก็อาจจะถูกกว่านี้นะครับซึ่งเราจะมา DIY แล้วก็มาหา สายต่อยี่ห้ออิเล็กโทรลักกับยี่ห้อซีเมนนะครับ ซึ่งมีขนาดวัตต์เท่ากันมอเตอร์เท่ากันนะครับ ตัวนี้จะใช้ไฟ เอ ซี ก็ได้ ดี ซี ก็ได้นะครับซึ่งเราจะใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงเดียว พอ พอครับสามร้อยแปดสิบวัตต์ยี่ห้อมูลเลอร์นะครับที่ช่างเอสเปคไว้ขนาดสี่สิบโวลต์ เก้าจุดสี่สาม แอมป์นะครับขนาดสเปคของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งมีสองตัวนะครับช่างเอ๋ จะมาอธิบายการเลือกซื้อนะครับแล้วก็ไปเลือกซื้อ เครื่องซักผ้าที่เป็นฝาหน้านะครับเพื่อนๆจะสังเกตดูเป็นยี่ห้ออิเล็กโทรลักนะครับให้สังเกตรุ่นนี้ครับรุ่นตัวนี้เลยครับ อี ดับเบิลยู เอฟ เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะครับเมื่อเราทำการ เช็คว่ารุ่นไหนนะครับเรา ตรงตามสเปคเรานะครับหรือว่ายี่ห้อซีเมนนะครับ เอ็น ดับเบิลยู หนึ่งสอง เอส สี่หก ที เอช นะครับ ก็คือตัวนี้ก็เป็น มอเตอร์ universelle หรือมอเตอร์มหัศจรรย์นะครับ วิธีการเลือกนะครับเขาจะมีแปลงถ่านทั้งคู่นะครับสังเกตดูครับจะมีแปลงถ่านทั้งคู่นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้จะเป็นแปลงถ่านนะครับนี่คือมอเตอร์มหัศจรรย์หรือมอเตอร์ universelle นะครับให้ให้เลือกเลยนะครับเลือกก่อนแต่ว่าอย่าเพิ่งซื้อนะครับ เราต้องลองหมุนดูครับแกะฝาถอดสายพานออกแล้วก็ลองหมุนดูครับถ้ามันลื่นมืออย่างนี้นะครับ แสดงว่าพูดง่ายๆโรเตอร์คือดีนะครับ ชุดแปลงถ่านไม่แตกแต่ว่าถ้าสะดุดนะครับเพื่อนๆอย่าไปซื้อนะครับวางไว้เลยนะครับ เสียเงินทิ้งเปล่าๆนะครับเพราะว่าจะมาซ่อมแพงกว่า คือทั้งสองตัวช่างเอกก็เลือกมาเหมือนกันนะครับเป็นลื่นมือนะครับสังเกตดูโรเตอร์อันนี้ผ่านการใช้งานมาเขาก็จะดำปกตินะครับ เป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าไม่มีรอยระเบิดหรือรอยแตก ให้เลือกซื้อเลยนะครับ ประการที่สอง เราก็มาต่อสายครับมารู้วิธีการต่อสายเลือกสายต่ออย่างไรนะครับวิธีการเลือกยังไงครับ คือหลักๆเขาจะใช้แค่ห้าเส้นแค่นั้นนะครับเพื่อนๆก็จะมี สายที่มาจากโรเตอร์ก็คือแปลงถ่านนะครับจะมีสองเส้นแล้วก็จะมาจากขดลวดรอบนอกนะครับซึ่งจะเป็นขด จะเป็นขด ไฟเข้าแล้วก็จะเป็นขด low กับ high นะครับคือ เร็ว ความเร็วรอบสูงกับความเร็วรอบต่ำนะครับเพื่อนๆหลักๆก็มีแค่นี้นะครับซึ่งเดี๋ยวช่างเอ๋จะมาบอกวิธีการของ Electrolux รุ่น อี ดับเบิลยู เอฟ เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะครับว่ามันมีสายอะไรบ้างประการแรกก็คือนี่นี่ก็คือสายเซ็นเซอร์นะครับเพื่อนๆ เซ็นเซอร์วัดรอบนะครับตัวนี้เราไม่ใช้แล้วครับเพื่อนๆไม่ใช้เราไล่ดู ไล่ดูก็มาตก ขาไหนนะครับ มาขาที่หกที่เจ็ดนะครับเพื่อนๆขาที่หกที่เจ็ดเราไม่ใช้เราก็ตัดออกเลยครับ ไม่ให้สับสนนะครับ ต่อไปก็คือ สายแปลงถ่านนะครับนี่สังเกตดูแปลงถ่านจะมีสองฝั่งนะครับจะเป็นสีเทานะครับเพื่อนๆสีเทาถ้าเราวัดความต้านทานนะครับเขาจะขึ้นนะครับ แต่เวลาเราไปซื้อของเก่าเนี่ยเขาไม่ให้เราวัดหรอกครับบางร้านนะครับเขาด่าให้เราอีกต่างหากเราก็มาวัดใจก่อน แปรงถ่านนะครับจะเป็นสีเทานะครับสังเกตดูจะขึ้นนะครับ อ่า แสดงว่าดีนะครับเพื่อนๆก็คือ โรเตอร์กับขดลวดไม่ขาดนะครับให้เรา พิจารณาไว้ก่อนว่าตัวนี้ น่าจะโอเค ต่อไปนะครับ ตามรายละเอียดนะครับจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างนี้นะครับก็คือเรารู้แล้วว่าขาสีเทาก็คือขาสองขาสามนี่ ก็จะเป็น ขามาจากแปลงถ่านนะครับ คือเราเลือกไว้เลย ขาสองขาสามส่วนขาหนึ่งนะครับก็คือเป็นขาขดลวด ด้านไฟเข้านะครับ นี่ครับสังเกตดูเดี๋ยวเอทำวงจรให้ดูคร่าวๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ขาหนึ่งก็จะเป็นขาขดลวดรอบนอกนะครับเพื่อนๆขดลวดรอบนอกที่อยู่ด้านนอกนะครับ เป็นขาหนึ่งครับ ก็จะมาครบวงจรที่ พันรอบๆแกนนะครับ ไป ก็จะไปออกขา สี่กับขาห้านะครับเพื่อนๆนะให้ดูตัวสีน้ำเงินนะครับส่วนตัวสีแดงก็จะเป็นของซีเมนต์นะครับ นะครับพอเรารู้ขาอย่างนี้นะครับแล้วก็ต่อตามวงจรของช่างเอ๋เลยนะครับคือขาหนึ่ง ต่อไฟ ดี ซี ครับ สิบสองถึงแปดสิบ โวลต์ขึ้นอยู่กับแผงที่เราใช้นะครับหนึ่งกับสอง สองก็คือมาจากโรเตอร์ก็คือขดลวดเขาจะมีสองชุดชุดนอกกับชุดในชุดในก็คือโรเตอร์นะครับ จะมาครบวงจรที่ ช่างเอ๋จะทำเป็นเหมือนสวิตช์ให้ดูนะครับคือขดลวด ขาที่สี่เขาก็จะเป็นรอบต่ำนะครับ ขาที่ห้าก็จะเป็นขดลวดอีก จะเป็นรอบสูงนะครับส่วนใหญ่เราจะใช้รอบสูงนะครับสำหรับงาน ใช้สำหรับงานโซลาร์เซลล์สำหรับสูบน้ำนะครับแล้วก็ต่อจาก ขาขั้วถ่านขาที่สามนะครับ สายเส้นที่สามนะครับเอามาจ้ำใส่ เส้นที่ห้าเลยนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือได้ ความเร็วรอบสูง แต่ถ้าเราจะให้หมุนซ้ายหมุนขวานะครับเพียงแต่เราสลับ ขา ที่มาจากโรเตอร์คือแปลงถ่านนะครับสลับ ขั้วแค่นั้นนะครับสลับสายแค่นั้นนะครับในการต่อก็ มอเตอร์ตัวนี้ก็จะสลับทางได้นะครับนี่คือข้อดีของ มอเตอร์มหัศจรรย์หรือมอเตอร์ universelle นะครับช่างเอจะต่อให้ดูนะครับว่า ไฟสิบสองโวลต์นะครับเพื่อน ต่ออย่างไรนะครับ อันนี้สังเกตดูนะครับเพื่อนๆฟังเสียงก่อนนะครับขาหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่ขาหนึ่งนะครับนี่สายเส้นที่หนึ่งนะครับต่อไฟบวกเส้นที่สองนะครับ เส้นที่สอง นี่ครับจับหนูเส้นที่สองนี่ครับ ต่อสายไฟนะครับ นี่ครับ ทีนี้ เส้นที่สามเราก็มาต่อเราใช้ รอบสูงแล้วก็เอาสามมาจับกับห้าเลยนะครับ เส้นที่ห้า คือรอบสูงส่วนขาที่สี่นะครับเพื่อนๆเราไม่ใช้ก็ได้นะครับ สามกับ สามกับห้าจำกัน เส้นที่สี่เราลอยไว้หรือตัดออกก็ได้นะครับเพื่อการสับสนนะครับ ทีนี้เราก็จะมาต่อขาหนึ่งกับขาสองดูนะครับว่าหมุนหรือไม่ อ่านี่เป็นไฟสิบสองโวลต์ครับก็เลยเราไม่เห็นรอบที่สูงนะครับเพื่อนๆแล้วก็แบตเตอรี่อ่อนหน่อยเห็นไหมครับแต่ถ้าเราสลับมา สลับเส้นนี้นะครับ เอาจากขั้วฐานมาใส่ตำแหน่งโลคือขาที่สี่ครับสามกับสี่จ้ำกันนะครับ รอบก็จะช้าลงนิดหนึ่งแต่ในในที่นี้อาจจะไม่เห็นชัดนะครับเพื่อนๆโอ้ตัวนี้ใส่ใส่สามกับสี่อยู่ <laughs> เมื่อกี้สามกับสี่นะครับทีนี้เอาสามกับห้านะครับเพื่อนๆต่อ ผิด ไปต่อ โลก่อนนะครับเมื่อกี้อันนี้ต่อไฮนะครับคือรอบสูงนะครับเพื่อนๆ อ่าแล้วก็หนึ่งกับสองเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ สายที่หนึ่งที่สองเหมือนเดิม โอ้เดี๋ยว สับสนสับสน อันนี้สามกับห้า เห็นไหมครับรอบนี้จะช้ากว่านะครับเอ้ยเร็วกว่านะครับ อ่าคือเอาพูดง่ายๆเลยคือเอาสามนะครับขาที่สามมาจ้ำสี่หรือห้าก็ได้ครับสี่ก็คือโลห้าก็คือไฮนะครับอ่าคือความเร็วของรอบส่วนใหญ่เราใช้ ขาห้านะครับ อ่า นี่ก็คือจบ วิธีการหาเลือกซื้อในรุ่นนี้นะครับวิธีการดัดแปลงนะครับส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นยี่ห้อซีเมนนะครับเพื่อนๆซีเมนก็ช่างเอก็เขียนไว้ตัวแดงๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับอันนี้ก็คือถ้าเรากลับขั้วนะครับสังเกตดู อ่าอันนี้จะหมุนตามเข็มนะครับกลับขั้วก็ไม่มีผลนะครับ ก็จะหมุนตามเข็มเหมือนเดิมครับ แต่ถ้าจะให้เขากลับด้านก็คือกลับขั้วฐานนะครับ อ่ากับสายขาสองกับสามสลับกันแค่นั้นนะครับมอเตอร์ก็จะกลับด้านนะครับเพื่อนๆมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อนๆไปหาซื้อแล้วไปเจอยี่ห้อซีเมนนะครับ ซีเมนรุ่นโมเดล เอ็น ดับเบิลยู หนึ่งสอง เอส สี่หก ครับ ที เอช นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องฝาหน้าเหมือนกันนะครับจริงๆมีหลายยี่ห้อนะครับที่เป็นมอเตอร์ universelle นะครับมอเตอร์ ดี ซี ใช้ เอ ซี ดี ซี ได้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับตัวนี้ ดูจากด้านนี้นะครับ ขาหนึ่งขาสองนะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ วัดรอบนะครับช่างเอไม่ใช้ตัดออกเลยครับตัวงงนะครับ ส่วนขาที่ นี่ครับ ลักษณะเหมือนกันนะครับอันนี้เราเอา เราวัดหาขั้วก่อนนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะสับสน วัดหาว่าแปลงถ่านอยู่ตรงไหนครับเราจับแปลงถ่านเลยครับ แล้วก็วัดดู สายสีไหนอยู่ตรงไหนนะครับ สังเกตดูนะครับ ขาสี่นะครับขึ้นครับแสดงว่าขาสี่เป็นแปลงถ่าน ขาที่สอง ขาที่สองเป็นแปลงถ่านไหม อ่าแสดงว่าขาสองกับขาสี่เป็นเป็นแปลงถ่านครับเพื่อนๆ อ่าแสดงว่าส่วนที่เหลือนี่ก็คือเป็นขดลวด ด้านนอกนะครับอ่าซึ่ง ขาสี่ขาห้านะครับ อ่าเราจะนับจากนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดก็คือหลักๆก็ใช้แค่ห้าเส้นนะครับส่วนขาหนึ่งขาสองเราเป็น อ่าเซ็นเซอร์วัดรอบเราไม่ใช้นะครับ ขาสองขาสามไอ้ขาสามขาสี่เป็นแปลงถ่านนะครับเป็นโรเตอร์นะครับส่วนขานี้ ขา ห้าก็คือเป็นไฟเข้านะครับ เป็นขดลวดรอบนอกนะครับแล้วก็ ขาหกขาเจ็ดขาหก ตัวนี้นะครับก็จะเป็น มอเตอร์ รอบต่ำ หรือ low นะครับขาเจ็ดก็จะเป็น รอบสูงหรือ high นะครับช่างเอจะมาต่อ high เลยครับส่วนใหญ่เราใช้ high อยู่แล้วครับก็คือเอา ขาที่สี่ มาจ้ำกับขา ที่เจ็ดครับสำหรับมอเตอร์ universelle รุ่นนี้นะครับยี่ห้อซีเมนนะครับ หน้าตาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆทีนี้ขาห้า ขาห้านะครับไล่ขาห้านะครับเป็นไฟเข้า เป็นไฟ ดี ซี เข้านะครับ แล้วตัวนี้ขาสามนะครับเป็นไฟเข้าเหมือนกันนะครับ ว่ามอเตอร์ตัวนี้จะหมุนไหมอันนี้ช่างเอซื้อมาห้าร้อยนะครับได้ โมลี่ด้วยนะครับขนาดสองนิ้วด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการทำมอลลี่ก็ง่ายๆนะครับเพื่อนๆทำได้ทุกคนอยู่แล้ว อ่านี่ครับอันนี้แบตจะอ่อนนะครับหมุนนิ่มนะครับโรเตอร์ ไม่มีไฟแสดงว่า มอเตอร์โอเคนะครับเต็มร้อยเลยนะครับ ส่วนวิธีการดัดแปลงตัวมอลลี่นะครับว่าจะใส่ยังไงนะครับเพื่อนๆก็ วัดขนาดดูแล้วก็ไปเทียบดูนะครับว่า เราจะใช้ รัศมีเท่าไหร่กี่มิลกี่มิลนะครับแล้วก็ไปเทียบเอาจากร้านที่ค้าที่ใกล้บ้านส่วนช่างเอนี่ได้ร้านของเก่าครับก็เลย modify เลยใส่บูทกลางแล้วก็เชื่อมเอา แล้วก็ เอาโมลี่จาก ปั๊มน้ำของเก่านะครับซึ่งเขาขายให้เนี่ยครบชุดนี้ห้าร้อยครับเพื่อนๆไปหาเลือกซื้อได้เลยนะครับ เนี่ยนี่ก็คือจบวิธีการ เลือกซื้อนะครับ สำหรับมามอเตอร์ universelle นะครับส่วนปั๊มนะครับตัวนี้ถ้าเราไปซื้อนะครับ ซื้อร้าน ซื้อของใหม่นะครับเป็นปั๊มชักนะครับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันสองร้อย นะครับแล้วแต่ยี่ห้อนะครับเพื่อนๆขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ซึ่งช่างเอ๋ซื้อมานะครับช่างเอ๋ก็ถ่ายน้ำมันออกแล้วก็ถอดให้หมดเปลี่ยนซีลใหม่นะครับ ซึ่งเราใช้วัสดุเหลือใช้แล้วก็ซื้อของใหม่อย่างเช่น วาล์วเปิดปิดน้ำนะครับก็จะมี สปริงมีน็อตนะครับเนี่ยนี่ช่างเอ๋เปลี่ยนน็อตไปตัวหนึ่ง ซื้อมาสี่ร้อยนะครับเครื่องนี้ แล้วก็ดูสปริงว่าอยู่สภาพใช้งานได้ไหมลูกยางดีไหมประเกนดีไหมซึ่งประเกนช่างเอ๋ก็ ลดต้นทุนนะครับในการตัด ใส่เอานะครับ <laughs> ประเกนหน้าไปเกนท้ายแล้วก็แล้วก็ไล่ชุด น้ำ จาก ปั๊มนะครับไม่ให้มันรั่วนะครับอาจจะระบีใหม่แล้วก็ขันตัวนี้เข้าใหม่นะครับเพื่อจะบีบไม่ให้น้ำรั่วออกจากแกนนะครับแล้วก็เติมน้ำมัน เครื่องใส่เข้าไป ตัวนี้ก็จะเป็นลูกสูบนะครับเพื่อนๆตัวละยี่สิบห้าบาทไม่แพงครับ แล้วก็ถอดออกมาทั้งยวงเลยครับง่ายๆครับดูจากคลิปเดี๋ยวช่างเอจะทำคลิปการซ่อมให้ดูนะครับ คือซื้อมาแค่สี่ร้อยซ่อมหมดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับเพื่อนๆคุ้มค่าที่สุดครับสำหรับปั๊มชุดนี้ก็ตกประมาณพันหนึ่งครับเพื่อนๆ ถ้าเราส่วนแผงนะครับเพื่อนๆแล้วแต่งบประมาณนะครับเราจะซื้อราคาเท่าไหร่เพื่อนๆก็ พิจารณาได้ส่วนช่างเอก็ต้องการวัตต์สูงๆหน่อยสามร้อยแปดสิบวัตต์แรงดันอยู่ที่สี่สิบโวลต์ เก้าจุดสี่สาม แอมป์นะครับสำหรับแผงยี่ห้อมูลเลอร์นะครับซึ่งจะช่างเอจะมาใช้ สำหรับ ชุดนี้นะครับ ที่ใช้ซีเมนต์นะครับเพราะว่ารอบมันจะนิ่มหน่อย นะครับทีนี้เราก็ เชื่อม ขายึดนะครับแล้วก็ปรับสามารถปรับได้เลยนะครับ ใส่สายพานนะตอนนี้ก็กำลังหาอุปกรณ์ อยู่นะครับ ส่วนขาก็ยังไม่ได้ยึดนะครับพรุ่งนี้ช่างเอ๋ก็จะทำนะครับด้วยงบประมาณนะครับเพื่อนๆถ้ารวมกันหมดหมดนะตัวนี้ห้าร้อยตัวนี้ห้าร้อยก็พันหนึ่ง แผงโซลาร์เซลล์นะครับ บ้านช่างเอ๋อยู่ไกลจังหวัดเลยนะครับก็มีค่าขนส่งหน่อยสำหรับ แผงสามร้อยแปดสิบวัตต์ตกอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย นะครับเป็น mono นะครับ monocrystalline นะครับซึ่งจะทำงานได้ดีตอนเช้า ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆที่ จะไปรดน้ำต้นไม้ด้วยระบบน้ำหยดเหมือนช่างเอนะครับ เพื่อนๆก็เลือกซื้อตามช่างเอได้เลยนะครับตามร้านของเก่านะครับแล้วก็มา ซ่อมมา DIY เหมือนช่างเอนะครับซึ่งช่างเอบอก มอเตอร์สองรุ่นนะครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถต่อได้เลยนะครับตามที่ ช่างเอทำไว้คลิปไว้นะครับ ยังไงช่างเอทำเสร็จนะครับช่างเอจะอัปเดตให้ดูนะครับว่าสามารถ รดน้ำต้นไม้ได้ไหมในราคาถูกๆขนาดนี้นะครับ คือคร่าวๆก็จะประมาณ สี่พัน กว่าบาทครับเพื่อนๆได้ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ได้แต่ท่อ ครับยังไงคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อนๆก็ฝากติดตามช่างเอทำได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ